นี่นะครับแยกหน่อ วิธีการแยกหน่ออันนี้แยกแล้วครับพันกาบมะพร้าวเรียบร้อย เดี๋ยวรอผลอีกประมาณ สามเดือนสี่เดือนนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่ารากมันออกดีหรือเปล่า เนี่ยนะครับ อ๋อนี่คนลิซี่ อ๋อ นี่นะครับแยกหน่อ นี่แยกอีกหน่อครับ ครับอันนี้ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุน กาแฟโบราณครับแล้วก็ ขนมถ้วยป้าได้นะครับอินทผลัม ใกล้หมดแล้วก็มาแวะอุดหนุน ขนมถ้วย ขนมถ้วยมีทุกวันนะครับป้าครับ ครับ ก็มาแวะได้ครับ
ขนมถ้วยขนมตาล
นี่ขนมถ้วยขนมตาลนะครับ ทำเอง